ร้านลุงโทนี่ไอ้ยังไงหมอ
มาทำอะไรกันตรงนี้
โอ้ยจะมาส้าจิ้นนี่
จะมาทำที่นั่นเยอะอะไรที่ร้านอาหาร
โอ้ยบรรยากาศมันดี บรรยาก
นี่เป็นคนพามาใช่ไหม
บรรยากาศดี
แล้วมาสั่งอาหารกินที่นี่ก็ได้
โอ้ยขอกินซ่าก่อนเถอะเมนูเหนือ มันหากินที่นี่ไม่ได้
เซนขึ้นมาเพ่
ไอ้ยัง ของไอ้ยังผมไปไล่นก
ขึ้นมาเพ่ก่อน
ผมจะไปไล่นก
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ถ้าอยากกินข้าวขจายขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ฮะ
ถ้าอยากกินข้าวให้หิวข้าว
โอ้ท่านเดียว อยากกินข้าว กินนี่ไปก่อนหมอง่าย
ตอนนั้นมันเนี่ย แง่ยังแง่ไม่ได้งัว
โอ้ที่เหมือนควายไปใช่ไหม
ใช่
โอ้ครับผมนี่ใหญ่ใหญ่ไปเดี๋ยว
ถ้าอยากกินข้าว
อยากกินข้าวไหมหมอ
เออ
เออป่ะ อยากกินข้าวกะ
เออ
เอาอีซ่า
ฮะ
ซ่าซ่าชิ้น ซ่าชิ้น
ซาจีน
เออ
หาเกี้ยวมาได้
มาเป็นยังเดี๋ยวผมเคี้ยวก่อนแล้วก็ป้อนเอาแม่เพื่อเนาะ
แห่ยัง
เอา เฮ้ยเดี๋ยวผมไปซื้อจีนกันอย่างนึง เขาขับรถไปเรื่อยๆจ้างรถตู้อย่างกัน
เออ
เมาไปวันละพันแปดน้ำมันเขาเติมคนเดียว
วันละพันแปด
เออเอาไปซ่อซ่าตั้งหน้าดีกว่าง่าย ซ่อซ่ากี่ตั้งหน้า บรรยากาศที่ไหนดีวิวที่ไหนดี เอาลงซ่าที่ฮันเลยง่าย
เออเอาป่ะ
เอาอ่ะ
เออ
ป่ะไป
ป่ะ
โอ้มาแล้วเออมา
เอาดีครับ
ป่ะเปิดเลยไปเลยจีนเอาขึ้นเลยอ่ะ
เอาขึ้นแล้ว
โอ้ป่ะไปซ่อซ่าตั้งหน้าป่ะ
ฮะ
ครับผ่านวิวที่ไหนงามบรรยากาศที่ไหนดีจอดเลยไอ้จะลงซ่าที่ฮันอ่ะป่ะ
Two thousand years later.
อ้าวถึงไหนแล้วป่ะ เอ้ยขันเหี่ยวขันเหี่ยวเว้ย
ก็แน่ว่า
ไอ้ มาจอดอย่างนี้
แล้วถึงไหนอ่ะ
อ้าวแม็กที่ไหนแหละประเด็นเนี่ย
เพชรบูรณ์ครับ
ฮะ เพชรบูรณ์
ครับ
โอ้ เอาอย่างมาไก่ตั้งไก่บ้าน
กันนะเมารับกันนะครับผม
ก็น่า ก็ซ่าบริษัทตั้งเดียวน่ะ
โอ้
นั่นเอ้า
พยายามกี่เข้าแล้วนะ
เออ
ไอ้อย่างเพอรับคำเดียวมาโผล่เพเลยกะ
ครับผมก็ครับเพิ่นมีใครพบสักคนอ่ะ
ก็คิงก็รับดีแล้ว
ก็คิงก็รับ แล้วคิงก็บอกห้องฮะ
ว่าคิงรับให้ที่งานน้อง
พันแต่อย่างน่ะ วัด
เออ
วัดผาซ่อนแก้ว
วัดผาซ่อนแก้วโอ้หายุ่งระเบิดอยากกินข้าวก็อยากไปไปไปอ้างกับไปครับหาขัดเจ็บท้องหาขัดขี้ขัดเหี่ยวเลยไปไปทางหน้ามันไป
ทีนี้ป่ะ
ซ่านี่กะจะซ่าลงซ่านี่กะ
เออ ซาเนี่ยป่ะ
มันเป็นร้านอะไรอย่างเนี่ย ครัวลุงโทนี่
ลุงโทนี่ร้านเบียร์ลุงโทนี่
โอ้บรรยากาศดีขนาดเบย เอาเนี่ยบอกซ่าเนี่ยป่ะ
เออเนี่ยป่ะ
ป่ะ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  มาเลยมา มาตัวมาสายตัวมา โอ้โทษทีพออะก่อนร้านนะบอกพอหมูอะ ไปเข้ามาเข้ามาโอยมาเลย เอาอย่างมันตั้งปูจะบอกซ่ออย่างมันตั้งยิซ่ายำเนี่ยบอก
เออ
ป่ะซ่อครัวป่ะ มากระใจแลกเตียวเว้ยเว้ยกะ มีไหนครัวเข้าครัวมีไหนมวยป่ะ มีป่ะนี่รอมา สาดเลย
ฮะ
มาสาดกำกำไป อ๋อสวัสดีครับ ขอยืมยืมหน่อยได้ไหมครับ ยืมได้ โอ้ขอปากด้วยปากทัพพีมา ป่ะนี่ด้วย มามาเลยบันเทิง มาบันเทิง
ทำเลยป่ะยำเลย
บันเทิงกันเลยมา ซายามเนี่ยบรรยากาศดีป้าทอดนั่งพอรถไปกะ มา ใส่อย่างก่อน อ๋อจีนป่ะ สดสดเลยนี่นะนี่เลยครับมามากินด้วยกันเนอะใครใครอยากโตยมากินกันได้ครับที่เพชรบูรณ์ นี่
เดี๋ยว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 
ร้านลุงโทนี่อะไรอย่างไงหมอ
มาทำอะไรกันตรงนี้
โอ้ยจะมาซาจีนนี่
จะมาสร้างจีนร้านเชิญอะไรนี่ร้านอาหาร
โอ้ยบรรยากาศมันดี บรรยา
นี่เป็นคนพามาใช่ไหม
บรรยากาศดี
ฮะ
ได้
แล้วมาสั่งอาหารกินที่นี่ก็ได้
โอ้ยขอกินซ่าก่อนเถอะเมนูเหนือ มันหากินที่นี่ไม่ได้
ตายตายตายร้านกูไม่ต้องขายของอะไรนี้มาเนี่ยคือมาอุดหนุน แล้วมาจะมาทำอาหารกินเองเออ
ได้กันกินสวนเลยกินเฉพาะมันใหญ่มาได้มันกวงในไอเนี่ยจัดการเลยครับอ่ะ
เข้าใจ
เข้าใจไหมว่ามันไม่ได้
มันกวงในมาได้จัดการมัน
สั่งอาหารที่นี่กิน ตาย
กินจัดการกำมาได้กะไม่กำเดียวนะกะมันก็ตกว่ากะโอ้ขอลองลงมานั่งพอก่อนขอลงมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ลงมาก่อน
มันยังไงมันยังไงมันจะมาทำอะไรแล้วทำไมถุงรองถุงเท้ารองเท้าไม่ถอดออกเนี่ยเฮ้ยนั่งทำไมไม่ถอดออก
นะ
เฮ้ย
นี่พอเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะทำให้ชิมดูกินเชียงใหม่มันไม่มันเบื่อแล้วกับบรรยากาศเชียงใหม่
แล้วใส่อะไรบ้างเนี่ย
โอ้โหใส่นี่เลยเครื่องมันนะ สะระแหน่ผักแพรวตะไคร้พริกขี้หนูหอมแดงซอยกระเทียม นั่งเลยเดี๋ยวให้กิน ผักชีก็มี
มันจะกินได้ไหมเนี่ย
กินได้
ได้ อร่อยเดี๋ยวลองชิมดู รับรองอร่อย ชิมแล้วแล้วจะติดใจ
ยุ่งก็บอกเฮ้ยครับว่าลืมเอาพริกมา
เนี่ยไหน
ผมลืมเอาพริกมาลุง
ไปไปขอเลยเดินไปไปขอเอาใส่รองเท้าเนี่ยอ่ะไปขอที่เขาจะให้ไหม ไปขอแม่ครัวน่ะ
ขอพริก
เออ
ขอพริกหน่อยครับ
มันไปใจที่ไหนพริกป่นกะ
ฮะ
พริกป่นกะ
อ๋อ
มันไม่เผ็ดหรอกแค่ไปเอามาอีก
แม่นหมดเลย
ไหนดู ทำไมไม่เอามาเยอะๆมันไม่พอไปเอามาอีก
ก็แม่ค้าจักให้แค่นี้ให้ทำไม
ก็บอกเขาสิว่าเอามาเยอะๆ
ผมขอมาทั้งกระปุกเลยพี่ เออ
อ่ะนี่ลุงใจดูพริกอันนี้ปะเผ็ดนะอ่ะลอง
เออไม่เอาครับ
มันไม่เผ็ดเชื่อผม
โอ้มันต้องเผ็ดอยู่แล้วไม่เอาครับ
อ่ะลองชิม
ไม่เอา
ลอง
ไม่เอา
ลองดู
ไม่เอา
ไอ้กลัวอะไรมานี่
ไม่กิน
มาลองดู
ไม่เอา
ครับตัดออกนะ
ไม่เอา
นิดเดียว
ไม่เอาบอกว่าไม่เอาไม่เอา
อย่าใจเย็นพี่
เฮ้ย
ใจเย็นพี่บ้านเขาร้านเขานะ มาเอาชิมนี่ดีกว่า เอา
ซ่าอะไร
สร้างเนื้อควาย
เนื้อควาย
ชิมดูดิ
ลองดูซ่าเหนือ
ลองดู
อ่ะลุงชัยลองก่อนเอามา
เอาไปลองเอา
เดี๋ยวป้อนเอง
ไม่ต้อง
เอ๊ะ
ไม่ต้อง บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอารองเท้าออกไปก่อนเอานี่
จะกินเองจะกินเอง
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวให้ชิมเนี่ย
โอ้ยหาขวางเลย
เดี๋ยวให้มาได้กินแล้วบอกเอ้ยครับว่า
มากิน
ชิมดูก่อน
เออมากิน
ลุงชัยต้องชิมให้ผมดูก่อนว่ามันกินได้ไหม เกิดผมกินเข้าไปแล้วผมตายทำไง
เออ
เออพิสูจน์พิสูจน์อันนี้กินนี้
อันนี้พิสูจน์ เอา
ไม่กินลุงดูนี่ พูดจาไม่รู้คนนะฮะ
ฮะ
ไม่กิน
ลองดู
ไม่กิน
กินให้ชิม
ไม่ชิม
เอาลิ้นแตะๆอ่ะ
เออเอาเอาเอาคือมันแล้วไปฮะจะไม่ได้กินแล้วนะ
อ่ะมาเอาลิ้นแตะๆนิดเดียว เร็วเอาลิ้นแตะๆนิดเดียว เดี๋ยวผมจะ
เอานี้แต่อ่ะ
เอาลิ้นแตะๆนิดเดียว
เผ็ดไป เผ็ด
ไปเพชรที่ไหน
อ่ะเดี๋ยวเอาน้ำมาให้เอาน้ำมาให้หน่อยเร็วเอาน้ำเย็นมาให้ขวดนึงเร็ว